สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมาซ่อมบอร์ดตัว Pana ตัวโค้งตัวนี้นะครับ ก็ เปิดไม่ติดนะครับตัวนี้ ไม่ติดเลยนะครับ วัดไฟ จะดู J 12 16 14 นะครับ น่าจะ12 16 112 116นะครับ จะลองวัดดูหน่อยก็ดี ตัวนี้ 12 J112 J112 12 โวลต์นะครับ J112 12 โวลต์ J116 10 5 โวลต์นะครับ ก็กราวก็ 14 น่าจะถูกแหละ นะครับ เดี๋ยววัดไฟมาไหม ว่าตัวพนา หม้อแปลงชอบเสียนะครับเพราะว่า part switching เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่หม้อแปลงน่าจะขาดนะครับผมจะไม่แกะซ่อมนะผมจะแปลงบอร์ดไปเลยนะครับ 14 หรือ J114 กับ J112 ไฟไม่มาเลยนะครับ 5 โวลต์ก็ไม่มานะครับ 14 โวลต์โอ้12 โวลต์
น้อยขี้เกียจแล้ววันนี้น่ะ เร็ว ช่วยทำงานหน่อย
J111 112 12 โวลต์นะครับ1114 เป็นไฟลบแล้วก็116เนี่ย5 โวลต์ นะครับ ก็วัดไฟแล้วมันไม่มานะครับเดี๋ยว จะแปลงบอร์ดเลยนะครับ แปลงบอร์ดก็ใช้ตัว
มาไปหาเห็ด
นี้ นะครับ
ไม่ไปบ่ เออไปคนเดียว
ก็ตัว R ตัดตัว R ตัดตัว R 150 โอห์มออก 1 ตัวหรือ 2 ตัวนะครับ ตัดออกมาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจ้ำไฟ บอร์ดตัวนี้นะครับ ผมจะจ้ำทีละเส้นนะครับเพราะว่าสายไฟมันมีแค่ เส้นเดียว สีเดียว สองสีอะสีน้ำเงินนะครับ สีดำเป็นไฟ ลบแล้วกันนะครับ ก็ตัวบอร์ดตัวนี้ ไฟลบ0 โวลต์จะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วไฟ 5 โวลต์จะอยู่ฝั่งริม ไฟ 12 โวลต์จะอยู่ฝั่ง ด้านในนะครับ จำ ตรงนี้ก็ได้ ก็จะเอายาวมานี่นะครับ เผื่อเขาเอาไปหาที่ยัดนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดที่ส่งมาซ่อม ก็ต่อเข้ากับจัม หมายเลขที่114นะครับ ก็เดี๋ยวเอาสายสีน้ำเงิน นะครับเป็นไฟบวกแล้วกัน บวก5แล้วก็บวก12เดี๋ยวเอาบวก12ก่อนเนาะ12 12 12จะอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวให้เท่ากัน12 12 12จะต่อเข้ากับจัมเบอร์112แล้วก็ไฟ5โวลต์ ใช้สีน้ำเงิน นี่ขั้ว ด้านข้างนะครับด้านนอก5โวลต์ ดึงให้เท่ากัน ต่อเข้ากับจัม116ก็220ใช้สีดำดีกว่า ถอดตัวนี้ออกด้วยเนาะ220ถ้าต่อให้ง่าย ก็ต่อเข้าที่สายไฟเลยก็ได้ แต่ผมจะต่อเข้าที่ฟิว หนึ่งตัวต่อเข้าที่ฟิว ต่อฝั่งนี้ก็ได้ กล้องมันไกลมากเลย เดี๋ยวหาอะไรวางกล้อง เครื่องก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ เนาะประมาณนี้นะครับ จริงๆคลิปตัวนี้ทำหลายๆคลิปแล้วนะครับ พยายามดู หลายๆคลิปก็ได้นะครับ ถ้าจะทำ ตามนะครับ บางที คลิปนี้รายละเอียดอาจจะไม่ ละเอียดเท่า คลิปนั้นในบางจุดอย่างเงี้ยครับ ก็ดูรวมๆกันนะครับ แล้วก็เอาแต่ละจุดมา รวมกันก็ได้นะครับ โอเคครับ